นักแสดงสาวเฌอเบลล์นะคะที่ได้ออกมาเคลียร์ข่าวเมาส์นะคะหลังถูกโยงว่าเป็นนางเอกหน้างอมองเหยียดจนทีมงานละครเอือมเลยเลยค่ะซึ่งเธอก็ปฏิเสธชัดเจนนะคะว่าข่าวนี้ไม่ใช่เธอนะคะ นักสืบโซเชียลต้องทำงานอีกครั้งแล้วนะคะหลังมีข่าวเมาส์สนั่นว่ามีนางเอกหน้างอมองเหยียดจนทีมงานทั้งกองละครเอือมระอาค่ะงานนี้หลายคนก็เลยพุ่งเป้าไปที่สาวเฌอเบลล์ล่าสุดมีโอกาสได้เจอเฌอเบลล์นะคะก็ได้ปฏิเสธเลยแล้วก็ยืนยันว่าไม่ใช่นักแสดงที่หน้างอแล้วก็ไม่ได้มีพฤติกรรมแบบนั้นเลยนะคะแถมก็ยังงงที่ถูกโยงเป็นข่าวเธอก็บอกว่าตอนแรกก็ตกใจค่ะว่าไปทำอะไรนิสัยเสียใส่ใครมาหรือเปล่าทั้งที่ตัวเองเนี่ยเป็นคนชอบคุยเล่นพูดเยอะซึ่งก็ยอมรับว่าแอบซีเรียสนิดหน่อยนะคะเนื่องจากกลัวคนที่ไม่รู้จักจะเข้าใจผิดแล้วก็จะไม่โอเคกับงานของเธอค่ะโดยก็ย้ำว่าไม่เคยมีปัญหาในกองแน่นอนแต่ก็มีบางทีที่หน้าเนี่ยดูเหมือนเหวี่ยงก็คือไปฉีดโบท็อกมาก็อาจจะดูตึงๆหน่อยนะคะไปฟังเสียงเธอกันหน่อยค่ะ
ใจเสียตกใจว่าแบบเฮ้ยเราไปทำอะไรเราเราไปเผลอทำอะไรนิสัยไม่ดีใส่ใครหรือเปล่าอะไรเงี้ยเราก็ว่าเราพยายามระวังอะไรตลอดเวลาแล้วเราก็พยายามแบบ แบบ ดูแลเอาใจใส่ทุกคนรอบตัวเราเพราะเรารู้สึกว่าคนทำงานรอบตัวเราเป็นเหมือนคนคนที่รู้จักเรามันเป็นใครคนหนึ่งในชีวิตของเราอะแล้วเราเลยบอกเฮ้ยเราไปทำอะไรไม่โอเคแล้วแบบเขาไม่ได้คุยกับเราหรือเปล่าอะไรเงี้ยเออจริงๆเราไม่ได้ซีเรียสคือเรารู้ว่าคนรอบตัวเราอะไม่ไม่ได้เข้าใจเราผิดแต่ว่าเราซีเรียสกับคนที่ไม่รู้จักเราแล้วก็ไปคอมเมนต์หรือบอกว่าแบบเป็นเราปกติเราจะเป็นคนแบบว่ายิ้มอะไรเงี้ยขนาดแบบว่าคนบอกว่าเฌอเบลล์ไปเปลี่ยนชุดหนูยังจะแบบไม่อย่างเงี้ยใส่เขาอย่างเงี้ยหนูยังแบบปากตอบไม่แต่หน้าก็คือยิ้มแย้มและคิกคักอย่างเงี้ยเราก็เลยบอกว่า เหนื่อยแค่ไหนหรือป่วยไปกองหนูก็ไม่เคยทำหน้างอ
ยืนยันค่ะว่าไม่ใช่หนูนะคะ
ไม่ใช่จ้า อ๋อเพราะว่าเขาบอกอันนี้เอาข้อหนึ่งที่เรารู้ไม่ใช่เขาบอกว่าย้ายค่าย
อ่า
แล้วคือเรายังไม่ได้ย้ายค่ายเราแค่หมดสัญญาแล้วเราเป็นฟรีแลนซ์และยังไม่ได้ถ่ายที่ไหนเลย